ชายาฉันทาส สโร พร้อมตั้งนะโม สามครั้งกราบลงสามที ด้วยจิตศรัทธา ลูกมาพึ่งบารมี วอนหลวงพ่อไปช่วยที อยากเป็นเศรษฐี สักครา
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีวัดกำแพงในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดกำแพงบางขุนเทียนถนนพระรามสองซอยห้าสิบขอเชิญพุทธศาสนิกชนเที่ยวงานสมโภชอุโบสถร้อยปีและเฉลิมฉลองวัดกำแพงมีอายุครบ สองร้อยหกสิบเจ็ด ปีและกราบนมัสการปิดทองหลวงพ่ออู่ทองอันศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปเก่าแก่ปางสมาธิในสมัยกรุงศรีอยุธยากราบขอพรหลวงพ่อไปฉันทสโลพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มน้ำสนามชัยและปิดทองรูปเหมือนพระครูชุบโอภาโสพระครูเกษมธรรมาภินันท์และพระครูพิสารปริยัติยานุกูลอดีตเจ้าอาวาสวัดกำแพงร่วมสืบสานประเพณีตำนานงานวัดย้อนยุคกลางกรุงสายกินห้ามพลาดเลือกชิมอาหารงานวัดหายากอันลือลั่นสนั่นประเทศฉลองยิ่งใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืนมหรสพยิ่งใหญ่ชมฟรีทุกคืนลิเกภาพยนตร์และคอนเสิร์ตลูกทุ่งชื่อดังวันที่หนึ่งเมษายนพบกับลิเกเงินล้านคณะสอนรามน้ำเพชร
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน
วันที่สองเมษายนพบกับลำไยไหทองคำเต็มวง
อยากให้อายมานวดบักลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอย
วันที่สามเมษายนพบกับเบิ้ลประทุมราชเต็มวง
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้
เขาเลิกกันยาก
อายมีเหตุผล
วันที่สี่เมษายนพบกับบอลเชิญยิ้มและทีมงานโจ๊กเกอร์แฟมิลี่
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
วันที่ห้าเมษายนพบกับไผ่พงศธร
เป็นเพื่อนไม่ได้เพราะใจมันอยากเป็นแฟน ไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆอะไรแทนไม่เอา
วันที่หกเมษายนพบกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอส
โอ้สาวเอ้ยสาวเค
มีภัยกอดหรือยัง หากยังละบ่มีภัยเกี่ยวพี่ขอไปเที่ยวสักคนได้ไหม
วันที่ เจ็ด เมษายนพบกับไรอันกาดบัณฑิต
รักเก่า เมื่อครั้งก่อน เคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้าง
ปะทะฝนธนสุนทร
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
และเสรีรุ่งสว่าง
เสียงตะโพนปะติงเทงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานบารำพิธี
มหรสพชมฟรีชมฟรี อย่าลืมอย่าพลาดเที่ยวงานใหญ่กำไรชีวิตเที่ยวงานประจำปีวัดกำแพงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดกำแพงบางขุนเทียนถนนพระรามสองซอยห้าสิบ ดอกเตอร์พระมหาพีรพลฐานะจาโลเจ้าอาวาสวัดกำแพงคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงานยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
แรงหลวงพ่อปลายแห่งวัดกำแพงส่องแสงธรรมนำจิตใจ